สนับสนุนโดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และตาซอย
การมาเยือนประเทศสาธารณรัฐอินโดนีเซียของพี่ไอน์สไตน์ในวันนี้ จะพาน้องๆมาทำความรู้จักกับอีกหนึ่งกลุ่มชนพื้นเมือง ที่มักตั้งถิ่นฐานอยู่ใกล้กับแหล่งภูเขาไฟ นั่นก็คือชาวคาโรนั่นเองครับ แต่เดิมชาวคาโรจะตั้งถิ่นฐานอยู่บริเวณตอนเหนือของเกาะสุมาตรา ใกล้กับภูเขาไฟขนาดใหญ่คือภูเขาไฟซีนาบุง ซึ่งเพิ่งระเบิดและฆ่าชีวิตผู้คนไปล่าสุดเมื่อวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ปีที่แล้วนี่เองครับ สาเหตุที่ชาวคาโรเลือกตั้งถิ่นฐานอยู่ใกล้แหล่งภูเขาไฟ โดยไม่เกรงกลัวภยันตราย นั่นก็เพราะเป็นกลุ่มชนที่ชอบสภาพอากาศหนาวเย็นบนที่ราบสูง แต่เนื่องจากพื้นที่ใกล้แหล่งภูเขาไฟส่วนใหญ่ มักเป็นพื้นที่ห่างไกลและทุรกันดารผู้คนจะเข้าถึงได้ยาก เพราะการคมนาคมไม่สะดวก จึงทำให้ชาวคาโรถูกตัดขาดจากโลกภายนอก และยังประสบปัญหาประชาชนมีรายได้ต่ำ อีกทั้งยังไม่สามารถเข้าถึงระบบสาธารณสุขที่ดีพอ ต่อมาได้มีการตัดถนนมุ่งสู่ดินแดนที่ราบสูงในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้า จึงทำให้ชาวคาโรมีโอกาสได้เปิดโลกใหม่อีกครั้ง และเมื่อมีการเชื่อมต่อเช่นนี้ จึงทำให้เกิดการย้ายถิ่นฐานกระจัดกระจายไปทั่วทุกเกาะในประเทศอินโดนีเซีย และหนึ่งในนั้นคือเมืองโตสารีของจังหวัดชวาตะวันออกนั่นเอง ชาวคาโรที่เมืองโตสารี ตั้งถิ่นฐานอยู่ใกล้แอ่งภูเขาไฟโบรโม ส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม และนับถือศาสนาฮินดู ใช้ชีวิตเรียบง่ายแบบถ้อยทีถ้อยอาศัย ดูเป็นสังคมสงบสุขที่น่าอิจฉาอีกที่หนึ่งเลยล่ะครับน้องๆ และในระหว่างที่พี่ไอน์สไตน์กำลังซึมซับวิถีชีวิตแบบ slow life อยู่ในชุมชนแห่งนี้ก็เหลือบไปเห็นชายฉกรรจ์กลุ่มหนึ่ง พวกเขากำลังแห่อะไรอยู่สักอย่าง เข้าไปดูใกล้ๆ เห็นเป็นขนมขบเคี้ยวเต็มไปหมดเลยครับ เอ๊ะว่าแต่วันนี้ที่นี่เขามีงานอะไรกัน น้องๆช่วยพี่ไอน์สไตน์หาคำตอบหน่อยสิครับ
พี่ไอน์สไตน์พาไปชมนะครับ มีขนมขนมเยอะแยะมากมายทีเดียว แต่ว่าทั้งหมดนี้ถูกเข็นเอามาไว้ที่หน้าเวทีแห่งหนึ่ง แล้วเสมือนว่ากำลังมีการจัดงานขึ้นด้วย น้องๆ ลองทายกันหน่อยดีกว่าครับว่า บรรยากาศแบบนี้น่าจะเป็นวันสำคัญ หรือมีงานอะไรคิดครับ
ร้านขายของชำหรือเปล่าลูก
ของเก่าของเก่า
ต้องต้องลองคิดว่าอะไร
มาลองฟังน้องทีมสีน้ำเงินกันก่อนนะครับ มาเลยครับ
ผมคิดว่าน่าจะเป็นงานวันเด็กครับ ที่เขามีแจกขนมครับ
งานวันเด็กครับดร
มาก เด็กคนนี้เก่ง
ครับ
ฉลองวันเด็ก
ครับ
อ้าวล่ะครับอ้าวคนอื่นบ้าง
บูชาพระพิฆเนศค่ะ
ไอ้ยา
บูชาพระพิฆเนศ
หมายความว่าท่านพระพิฆเนศชอบขนมหวานเหรอครับ
มีสิทธิ์มีสิทธิ์
มีสิทธิ์ด้วย
ผิดอายเขา
อ้าวสีแดงกันบ้างพี่รอน
การแห่ แล้วมาขอขนมไปแจกให้คนยากไร้อะค่ะ
โอ้โห
ใจ
ใจบุญ
การแบ่งปันใช่ไหม
สายเด็กคนนี้ใจบุญ
บุญนี่เราคิดต่างได้
อ่ะพี่รอนบ้าง
ครับ ผมสังเกตจากภูมิประเทศใช่ไหมครับเป็นประเทศที่มีภูเขาไฟครับก็เลยคิดว่า อย่างที่ผ่านมาเนี่ยภูเขาไฟเพิ่งระเบิดไปมันมีผลกระทบต่อประชาชนที่อยู่แถวนั้นครับก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นการ บูชา บูชายักษ์ก็ได้ครับเพราะภูเขาไฟมันน่าจะมีเรื่องของเทพเจ้าหรือว่ายักษ์พอเป็นเรื่องถั่วด้วยอย่างเงี้ยก็เลยคิดว่าน่าจะขอให้ว่า ไม่ให้ไม่ให้ตัวภูเขาไฟเนี่ยมันระเบิดออกมาเหมือนบูชาไม่ให้เทพเจ้าพิโรธอะครับ
แปลว่ามันก็คือเอามารวมกันเอาของที่มีขนมขนมกล้วยผลไม้ส้มเสริมเงินทอง
มีเงินทองด้วยก็คือให้
บูชา
เทพเจ้าครับเทพเจ้าประจำแบบว่าท้องถิ่นของเขาตามธรรมชาติอะไรเงี้ยไม่ให้มันเกิดเหตุการณ์ไม่ดีไม่ดีเกิดขึ้นภัยพิบัติอย่างเงี้ยครับ
อ้าวแล้วสิครับแตกต่างเลยนะฮะสองทีมนี้ไม่เหมือนกันเลยนะครับมีบ้างที่เหมือนกันแต่ว่าก่อนอื่นมาลองฟังก่อนดีกว่าพี่ตั๊กข้อนี้เป็นไงบ้าง
ผมจะกู้ศรัทธาตัวเองกลับมาใหม่อีกครั้งหนึ่งครับ ขนมที่เราเห็นแล้วก็คืองานวันเด็กนั่นเอง
พี่ตรง
ทุกคนครับช่วยร้องออกมาว่าโอ้โห ชาวอินโดนีเซีย
ครับ
นับถือศาสนาฮินดูถูกต้องไหมฮะแต่ว่าคือเขาเนี่ยจะมีพิธีกรรมที่แบบว่าไม่ต้องการให้ให้เด็กๆเนี่ยออกมาเล่นเพียงอย่างเดียว คือเขาต้องการแบบว่าขอพรเนี่ยให้เด็กๆมีแต่ความสุขมีแต่ความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปด้วย คือมันจะเป็นงานวันเด็กที่อิงกับศาสนาฮินดูด้วยนะ ถูกต้อง
ครับ
แค่นี้เอง
จบ
ง่ายๆเลยฮะ
คือเพื่อเด็ก
ใช่
อ้าวแล้วครับมาฟังน้องซันบ้าง ยังไม่ถูกเลยนะ
ครับ
ข้อนี้ต้องกู้
ข้อนี้ผมมาแน่ครับ มันไม่ใช่งานวันเด็กครับ เขาเรียกว่าวันเลี้ยงผีครับผม เออเป็นการแสดงความกตัญญูรู้คุณต่อบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้วส่วนขนมนมเนยอะไรเนี่ยไม่เกี่ยวเลยฮะเป็นแค่ของที่ หาได้ตามสมัยนั้นถ้าสมมติอะไรหาง่ายก็เอามาเพราะพิธีกรรมแบบนี้เนี่ยเขาจะมีอาหารคาวหวานเยอะอยู่แล้วเป็นวันเลี้ยงผีเป็นการรำลึกถึงบรรพบุรุษแน่นอนครับ
เอาละสิครับข้อ บี ครับ ซันบอกว่ามันคือวันเลี้ยง
วันเลี้ยงผีครับผม
นะครับมาต่อกันที่พี่หนูเล็กนะฮะ
ชาวคาโรเนี่ยที่ประเทศอินโดนีเซียเนี่ยเขามีประเพณีที่ที่ศักดิ์สิทธิ์มากๆซึ่งประเพณีเขาเรียกว่าเป็นวันบูชาเทพเจ้าใช่บูชาเทพเจ้าก็คือมันเป็นพิธีที่ยิ่งใหญ่ของเขาเลยนะคะก็คือแบบว่าจะมีจัดขึ้นทุกปีเลยปลายปีเนี่ยทุกปีเลยจะมีประเพณีขึ้นมา เพื่อที่จะขอพร ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ถวายแบบถวายตัวเองถวายตนให้กับสิ่งที่เราเคารพ
อ่า
ซึ่งเขาบอกว่าเปรียบเสมือนการขึ้นปีใหม่เลยพอเราจัดประเพณีขึ้นมาเสร็จเรียบร้อยเนี่ยหลังจากงานเนี้ย
ครับ
เขาก็จะกินเลี้ยงกันร้องเพลงเต้นรำกันทั้งเด็กและผู้ใหญ่ ซึ่งเขาเรียกว่าวันบูชาเทพเจ้า
อ้าวละสินี่ตรงกับที่น้องรอนเก่งไว้เลยนะฮะมาดูกันนะครับว่าทั้งสองทีมครับคิดว่า งานดังกล่าวคืองานใดระหว่างข้อ A ครับวันเด็ก B เลี้ยงผี หรือข้อ C บูชาเทพเจ้า คิดแล้วก็ กดครับ
ตัดสินด้วยตัวเองเลยตัดสินด้วยตัวเองเลยตัดสินด้วยตัวเองเลย
สุดท้ายแล้ว มาดูกันครับแหมเช้าๆแบบนี้หลายๆคนเนี่ยคิดตามน้องๆไปด้วยแล้วดูซิว่า คำตอบที่ว่าเหมือนน้องๆแค่ไหนครับ
โอ้ โห เฮ้ย
เราแพ้แล้วเราแพ้แล้ว
เอาละสิ
เราอะแพ้หมดแล้ว
เอาละสิครับมาดูกันเลยดีกว่านะครับว่าจริงๆแล้วครับที่เมืองแห่งนี้ครับเขากำลังเตรียมตัวในการจัดงานที่พี่ไอน์สไตน์ไปเจอพอดีเลย งานดังกล่าวคือ งานอะไรครับ
C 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 C
สีแดงนี่ต้องสีเพื่อเป็นสีกลับบ้านนะ คือ
คือ
กดปีครับ บูชาเทพเจ้าครับ
พิธีกรรมบูชาเทพเจ้าของชาวคาโรนี้ไม่ได้มีให้เห็นกันง่ายๆนะครับน้องๆถือเป็นงานบุญใหญ่ประจำปีที่จัดขึ้นแค่ปีละหนโดยชาวบ้านจะจัดตกแต่งขบวนแห่ด้วยขนมนมเนยข้าวของเครื่องใช้หรือสิ่งของอื่นที่หาได้ในหมู่บ้านแล้วแห่ไปที่บ้านของผู้นำซึ่งที่นั่นจะมีการจัดเตรียมเครื่องเซ่นไหว้อาหารคาวหวานและสัตว์บูชายัญโดยปีนี้เป็นวัวครับ และหลังจากทำพิธีที่บ้านเสร็จชาวบ้านก็จะแห่ขบวนทั้งหมดไปที่วัดอีกครั้งเพื่อทำพิธีตามหลักศาสนาฮินดูและเมื่อพิธีกรรมทางศาสนาเสร็จสิ้นช่วงเวลาสำคัญและสนุกที่สุดก็กำลังจะเริ่มขึ้นแล้วครับนั่นก็คือการแย่งชิงสิ่งของจากขบวนแห่ซึ่งเชื่อว่าเป็นการรับพรจากเทพเจ้ามาเก็บไว้กับตัวนั่นเองครับน้องๆ
น้องๆนะฮะ
เอ๊ะเรียนถามดรสุวิทย์กันหน่อยดีกว่าว่าจริงๆแล้วประเพณีแบบนี้วัฒนธรรมแบบนี้บ้านเราหรือว่าในอาเซียนเองก็ยังมีบ้างเหมือนกัน
ครับเป็นเรื่องของพิธีกรรมเป็นเรื่องของความเชื่อแล้วก็เป็นเรื่องของศาสนาฮินดู
ครับ
คนอินโดนีเซียส่วนใหญ่นับถือศาสนาอะไรครับ
อิสลามค่ะ
อิสลามนะครับเป็นประเทศมุสลิมที่ใหญ่ที่สุดในโลกคือมีประชากรมุสลิมมากที่สุดในโลกนะ แล้วก็อินโดนีเซียมีที่สุดในโลกอีกคือเป็นประเทศที่เป็นหมู่เกาะ
เยอะที่สุด
มากที่สุดในโลก หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย เกาะ แต่ว่ามีเพียงมากกว่า หกพัน เกาะที่มีคนอาศัยอยู่แล้วก็มีที่สุดในโลกอีกอย่างหนึ่งคือที่สุดในโลกของเรื่องภูเขาไฟ
ครับ
มีจำนวนมากถึงหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าลูกนะครับซึ่งมากกว่าสามสิบลูกเนี่ยยังตื่นอยู่
ปะทุอยู่
อ่ายังปะทุอยู่เมื่อกี้เราเห็นใช่ไหมครับที่เกาะสุมาตราที่ชาวคาโรย้ายมาตรงนั้นเนี่ยเพิ่งปะทุไปเมื่อกุมภาพันธ์ปีที่แล้วแล้วก็ที่โด่งดังมากที่เขาไปท่องเที่ยวกันอยู่บนเกาะชวาที่ชาวคาโรย้ายมาชื่อภูเขาไฟโบรโม นะครับว่างๆไปเที่ยวดูนะที่ปล่องภูเขาไฟลองกระโดดลงไปดูก็ได้นะตา
ไม่น่าจะมีชีวิตกลับมา
น่าสนใจ ที่ชาวคาโรเนี่ยเขาอยู่ตรงแถวภูเขาไฟเนี่ยเพราะว่าดินออกมาจากลาวาเนี่ยมันมีความอุดมสมบูรณ์เขาทำเกษตรกรรมนะครับแต่ก็อีกอย่างหนึ่งคือเรื่องของการไปมาหาสู่ด้วยเมื่อกี้พูดถึงการเชื่อมต่อคือความเจริญมันจะไปก็ต่อเมื่อมีการตัดถนนนะครับแล้วก็จะมีการโยกย้ายถิ่นฐานของคนด้วยอันนี้เป็นสิ่งที่อาเซียนกำลังทำอยู่พัฒนาพื้นที่สร้างถนนสร้างโครงสร้างพื้นฐานเข้าไปเกาะมากมาย หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย เกาะของอินโดนีเซียเนี่ยต้องเชื่อมต่อกันยังไงยากพอสมควรนะแล้วมีแค่ หกพัน กว่าเกาะเองที่มีคนอาศัยอยู่อันนี้ก็เป็นงานงานช้างของอาเซียนแล้วก็จะเชื่อมโยงทั้งอาเซียนไม่ว่าจะทางบกทางทะเลทางอากาศเนี่ยเรายังมีแผนกันอยู่ว่าจะทำต่อไปหลัง สองพันสิบห้า สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ปีนี้ก็จะเชื่อมต่อกันต่อไปครับระหว่างประเทศสมาชิกอาเซียนด้วยกัน
ที่สำคัญก็คือว่าหน่วยงานต่างๆที่ค่อนข้างใหญ่ของอาเซียนก็อยู่ที่อินโดด้วยเหมือนกัน
ใช่ครับสำนักเลขาธิการอาเซียนตั้งอยู่ที่กรุงจาการ์ตานะครับเมืองหลวงของอินโดนีเซีย
สำคัญเลยนะฮะเมืองใหญ่ด้วยนะ
เมืองใหญ่ครับผม
ขอบคุณดรนะครับ
ขอบคุณครับ
ทำให้สัปดาห์นี้นะครับทีมแชมป์ของเรานะครับชนะไปหนึ่งคะแนนครับน้องๆจากโรงเรียนปัญญาวรคุณครับ และเช่นเคยนะครับทีมแชมป์ของเราก็มีเกียรติบัตรและเงินรางวัลมูลค่า สองหมื่น บาทมอบให้นะครับ
นะครับแล้ววันนี้นะครับน้องๆทีมสีแดงนะครับไม่ต้องน้อยใจไปนะครับเพราะว่าทางรายการของเรานะครับมีนะครับเงินมูลค่า หนึ่งหมื่น บาทมอบให้เช่นกันครับ
ขอบใจ
ขอขอบคุณนะครับผมดารานักคิดของเรานะฮะคุณหนูเล็กและก็น้องซันด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ
มากครับ
และแน่นอนว่าขอขอบคุณด้วยนะครับ กับสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ผลิตภัณฑ์อาหารจาก ซี พี แลคตาซอยบาร์บีคิวพลาซ่าติดตามมาได้เช่นเคยในสัปดาห์หน้านะครับ ทุกวันเสาร์ สิบ โมงเช้าที่นี่บนนายทีวีครับ ต้องฝากพี่ตั๊กไปตามหา ดารานักเที่ยวของเราอีกด้วย
ไม่ต้องเป็นห่วงเลยครับผมเดี๋ยวผมจะจัดมาใหม่เลยครับผมสัปดาห์หน้ารับรองว่าสนุกเข้มข้นเหมือนเดิมครับผม
พบกันใหม่เสาร์หน้าวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ได้เวลาร่วมสนุกกับคำถามประจำสัปดาห์กันแล้วครับ ถามว่าร่มสีเขียวที่ประเทศกัมพูชา เป็นสัญลักษณ์ของการให้บริการอะไร ระหว่างข้อ เอ ไปรษณีย์หรือข้อ บี โอนเงิน ส่งคำตอบที่ถูกต้องและครบถ้วนมาได้ที่ Facebook Fanpage นักคิดตะลุยอาเซียน ผู้โชคดีที่ได้รับการคัดเลือกจะได้รับรางวัลมูลค่า หนึ่งพัน บาทไปเลยทันที สนุกสนานประสานความบันเทิงกันทุกเสาร์เสาร์ที่ เจ็ด กุมภาฮ่าฮ่าเพอเพอกับพี่พัชชาและพี่แจ็คเชิญยิ้ม ที่จะพาน้องๆไปบุกรัฐซาบาประเทศมาเลเซีย ห้ามพลาดนะครับ เตรียมตัวฮาเสาร์หน้านะตัวเธอ